สวัสดีครับทุกคนวันนี้อีจง Channel จะพาทุกคนนั่งรถไฟไปทำบุญกันที่วัดธาตุน้อย บรรยากาศจะเป็นยังไงบนรถไฟ พาเดินรอบวัดและหาอะไรกินอร่อยๆแถววัดกันไปชมกันเลย วันนี้หลังจากตักบาตรเสร็จแล้วเราก็รีบแต่งตัวอาบน้ำเพื่อจะไปให้ทันรถไฟขบวนตอน เจ็ดโมงห้านาทีจากสถานีนาสารไปถึงวัดธาตุน้อยเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บกระเป๋าที่เราเตรียมไว้ออกเดินทาง พกเสบียงไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วไปกินระหว่างทางด้วย คำแนะนำควรเอาถุงพลาสติกไปใส่รองเท้าด้วยตอนที่ก่อนจะขึ้นไปไหว้พระ เพราะรองเท้าอาจจะสลับกับผู้อื่นหรือหายได้ วัดธาตุน้อยหรือวัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็อยู่ไม่ไกลจากนาสารประมาณหนึ่งชั่วโมงรถไฟ เป็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้จะสนุกไหมเดี๋ยวจะตามชมกันนะครับ คุณยายฝากทำบุญไปด้วยอนุโมทนาสาธุ บ๊ายบาย เดินจากบ้านไปสถานีรถไฟไม่ไกลมาก เช้านี้หมอกลงจัดอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ถึงหน้าสถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้ยังไม่เปิดขายตั๋วนะ เราก็เดินเล่นไปก่อน สำหรับวันนี้เป็นวันหยุดผู้โดยสารมารอใช้บริการเยอะเลยทีเดียว วันนี้เราจะเดินทางด้วยขบวน สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก รถจะมาถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีตามเวลา เจ้าหน้าที่ประกาศขายตั๋วแล้วเราก็ไปต่อคิวซื้อตั๋วกัน อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ ที่วัดธาตุน้อยเป็นป้ายหยุดรถไม่มีสถานีนะ เราเลยตีตั๋วทั้งไปและกลับเลยทีเดียว และนี่ก็คือหน้าตาตั๋วของเรา มาถ่ายคู่กับรางซะหน่อยรถยังไม่มา บรรยากาศที่สถานีหมอกลงจัดเลย ที่สถานีมีนางแมวอ้วนด้วยนะ มีนมแสดงว่ามีลูกด้วยใกล้ได้เวลารถมาแล้วเราก็มานั่งรอวันนี้กะว่าจะนั่งตู้ที่หนึ่งติดกับหัวรถจักร รถมา เจ็ดโมงเจ็ดนาทีนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับ และแล้วพระเอก สี่สี่เจ็ด ของเราก็มาแล้ว
สถานีนาสาร
บรรยากาศบนรถที่นั่งเต็มเลยคนเยอะมาก แต่ก็ยังมีที่นั่งให้เรานั่งนะ ได้นั่งตัวแรกเลย รถออกแล้วเราก็นั่งชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางเก็บภาพกันให้หนำใจเลยครับ สำหรับการเดินทางวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งสามารถขับรถยนต์จากนาสารไปได้ แต่วันนี้เราจะใช้บริการรถไฟเป็นครั้งแรกเลย ที่ไปลงวัดธาตุน้อย รถกำลังจะเข้าสถานีคลองปราบ วันนี้มีผู้โดยสารขึ้นหนึ่งคนแน่ นั่งไปสักพักเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจตั๋ว เราต้องซื้อตั๋วก่อนเดินทางทุกครั้งไม่สามารถซื้อบนขบวนรถได้จะโดนปรับค่าหลายบาทเลยนะ ตอนนี้ถึงสถานีบ้านพรุกระแชงแล้ว ผู้โดยสารขึ้นเยอะมากๆ และเราก็เสียสละที่นั่งให้กับเด็กน้อย มายืนที่ตู้ก็ได้ รถกำลังเข้าสถานีห้วยปริก ผู้โดยสารรอขึ้นเยอะเหมือนกัน สำหรับผู้ที่ชอบการเดินทางด้วยรถไฟ การเดินทางด้วยรถไฟก็ไม่น่าเบื่อนะ มีอะไรให้เราเปลี่ยนบรรยากาศ มีเพื่อนฝูงบนรถไฟ มีวิวดีๆให้เราชื่นชมตลอดการเดินทางนะ และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของรถไฟก็คือการขายของกินบนรถเล็กๆน้อยๆ มีทั้งผลไม้ เครื่องดื่ม เราสามารถหาซื้อได้ตามอัธยาศัยเลย เราก็ออกมายืนถ่ายรูปที่ข้อต่อเหมือนเดิม วันนี้รถยาวมากๆเลย เห็นท้ายขบวนยาวถึงนู่น นั่งมาเรื่อยๆ รถก็เข้าสถานีฉวาง เข้าเขตนครศรีธรรมราชกันแล้ว คนรอขึ้นรถก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาถึงสถานีคลองจันดีกันแล้ว นั่นหมายถึงว่าสถานีข้างหน้าหรือป้ายข้างหน้าก็คือวัดธาตุน้อย สถานีนี้คนรอขึ้นเยอะมากๆ และจุดหมายปลายทางของเราวัดธาตุน้อยหรือวัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ถึงแล้ว รถไฟเพียงหนึ่งขบวนของสายใต้ที่จอดที่นี่คือขบวน สี่สี่เจ็ด คันนี้เอง เราก็จะลงแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอโบกมือลาเพียงเท่านี้ การเดินเที่ยวในวัดหรือทำบุญต่างๆ เดี๋ยวรอชมในคลิปถัดไปได้เลย รถไฟก็ออกไปแล้ว เราก็โบกมืออำลาบายบายกัน ขอบคุณที่ใช้การบริการรถไฟไทย และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องอีจง Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ